จะมีแต่กับเด็กชายหญิงตัว เล็กๆสองคนมาหยุดยืนยิ้มให้ ต่างคนก็โยนท็อฟฟี่คนละอันลงบนตักของมะลิแล้วก็เดินจากไป เธอหยิบท็อฟฟี่สองอันนั้นขึ้นมามันเป็นชิ้นเดียวกันกับที่เธอเคยหยิบมาจากในโหลสองอัน โยนให้แก่เด็กทั้งสองซึ่งนั่งกลืนน้ำลาย มองดูเด็ก ด้วยความสงสาร มะลิจึงโยนท็อฟฟี่ให้คนละอันและไล่ให้ไปโรงเรียนเสียอย่านั่งมองเขากินกันเลย และบัดนี้เจ้าท็อฟฟี่สองอันนี้ถูกหยิบโยนมาให้เด็กสองคนที่ไม่เคยรู้จักหน้า มะลิกำลังคอแห้งกระหายน้ำรสซ่าเย็นของมันคงดับความหิวกระหายได้ มะลิจึงแก้กระดาษใส่ปากอม ที่เหลืออีกอันห่อ ใช้พกไว้ใจคิดถึงบ้านแต่ก่อนไป ขอเข้าไปกราบหลวงพ่อขอน้ำท่านกินสักขันเถอะ ได้เพียงแต่คิดเท่านั้น ร่างกายไม่ยอมขยับเขยื้อนเอาเสียเลยมันหนักอึ้งเหมือนถ่วงด้วยหิน แม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ตามที ด้วยจิตยังคงนึกถึงคุณพระ มะลิจึงพนมมืออธิษฐานในใจว่า จะเป็นยังไง ก็ไม่ว่า ขอให้ได้กราบหลวงพ่อสักครั้งก็ไม่เสียดายชีวิตเลย ชั่วระยะ ที่ระลึกถึงหลวงพ่ออยู่นั้น ปรากฏร่างของภิกษุชราองค์หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่หลวงพ่อวัดนั้นปรากฏกายขึ้นตรงหน้าท่านยิ้มให้ด้วยความเมตตากล่าวว่า โยม กลับบ้านเถอะนะ อาตมาจะไปส่ง เหมือนแสงแดดอ่อนยามเช้ามาลูบไล้กายอบอุ่นสบาย ตัวที่หนักอึ้งก็โปร่งเบาลอยตัวสูงขึ้น สูงขึ้นแล้ววูบต่ำลงจนรู้สึกถึงแรงกระทบกับสิ่งที่อ่อนยวบ รู้สึกตัวอีกครั้งบนที่นอนในบ้านเธอนั่นเอง ทุกคนในบ้านเล่าให้มะลิฟังว่าเธอหมดลมหายใจไปตั้งแต่4 ทุ่ม รุ่งเช้าสามีกับเพื่อนบ้าน ก็หาไม้มาช่วยกันต่อโลง ตั้งใจว่า เวลา4 โมงเย็นรดน้ำศพแล้วจะนำ ศพลงนำไปที่วัดเพื่อสวดกลางคืนต่อไป แต่มะลิก็มาฟื้นขึ้นเสียก่อนที่จะถูกยกลงในโลงศพ จึงเป็นที่น่ายินดีกับสามีและลูกๆรวมทั้งเพื่อนบ้านด้วย ทุกคนต่างรับมิ่งขวัญทำบุญ อวยพร ให้กับเธอ ส่วนโลงที่ต่อไว้นั้นก็ถวายวัดไปเป็นกุศลทาน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ศ. 2529 ปัจจุบันมะลิมีสุขภาพสมบูรณ์สุขสบายดีตามสภาพฐานะ ประพฤติตนยึดมั่นอยู่ในคุณธรรมเป็นอย่างดี ต่อไปก็เป็นเรื่องของคุณท่านพ่อบรรทูลสิงห์ เจิมคุณาบุตร ระลึกชาตินะครับซึ่งเขียนโดย สิทธาเชตวันและคุณดำรงพุระยะช่วยกันนะครับ ก็คงจะ อ่านได้พักหนึ่งนะครับเพราะเวลาก็มีไม่มาก ท่านอุบาสกเจิมคุณาบุตร ท่านคือเหมือนท่านพ่อบรรทูลสิงห์อันหมายถึงท่านเป็นผู้บูรณะ วัดบางโทรัต แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบรรทูลสิงห์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงแท้ๆของหลวงพ่อ วัดเกตุมดีหรือพระครูนาวรคุณนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้มรณภาพไปแล้วเหมือนกัน แห่งวัดเกตุมดีศรีวนารามตำบลบางโทรัตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องด้วยว่าท่านอุบาสกเจิมหรือท่านพ่อบรรทูลสิงห์เป็นนักบุญ ผู้มีความสำคัญมากที่ได้อบรมสั่งสอนหลวงพ่อเกตุมดี มาตั้งแต่เป็นเด็กอายุได้11 ขวบ ท่านอุบาสกเจิมได้สอนพระกรรมฐานให้หลวงพ่อเกตุมดีตั้งแต่ยังเป็นเด็กชาย สอนให้รู้จักค่าของความเป็นมนุษย์คือมีศีล มีความละอายต่อบาป มีความเกรงกลัวต่อบาป ไม่ทำบาปชั่วด้วยประการทั้งปวง ทำแต่สิ่งดีงามเป็นกุศล และทำจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากราคะโลภะโทสะโมหะ อันเป็นหัวใจของพุทธธรรมซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาตั้งแต่ โบราณกาล ถ้าเด็กชาย พยนต์คุณาบุตรหรือหลวงพ่อเกตุมดี อายุ11 ขวบเปรียบได้กับเมล็ดโพ ท่านอุบาสกเจิมคุณาบุตรผู้เป็นลุงก็เปรียบได้ กับผู้นำเอาเมล็ดโพปลูกลงในพื้นดินเนื้อนาบุญแล้วก็หมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินจนเม็ดโตเมล็ดโพ งอกงามขึ้นมาเป็นต้นโพนั่นเอง ท่านอุบาสกเจิมคุณาบุตรผู้ปลูกฝังทำให้แก่หลานชายจนกลายมาเป็นหลวงพ่อเกตุมดีจึงสมควรที่จะ ยกย่องสรรเสริญท่านอุบาสกเจิมไว้ณที่นี้ อย่างสูงยิ่ง บิดามารดาเป็นพระพรหมของลูกเพราะบิดามารดามีความรักลูกด้วยพรหมวิหารธรรม อุบาสกเจิมคุณาบุตรผู้บรรลุก็จำได้ว่า เป็นพรหมผู้ประเสริฐที่มอบความรักและเมตตาธรรม ให้กับหลานชายอย่างลึกซึ้งสุดที่จะพรรณนา เพราะการให้ธรรมะกับหลานเป็นภาชนะ เป็นการชนะการให้ทั้งหมด สัพพะทานังสัพพะทานังชินาติ การให้ธรรมะช่อมชนะการให้ทั้งปวง เมื่ออุบาสกเจิมคุณาบุตรมีความสำคัญมากชนี้คือเป็นธรรมาจารย์หรือครูผู้สอนธรรมให้แก่หลวงพ่อเกตุมดีนี้ จึงสมควรที่จะนำประวัติย่อๆของท่านอุบาสกเจิมมากล่าวเพื่อประดับสติปัญญาบ้างไม่มากก็น้อย ท่านอุบาสกเจิมคุณาบุตรเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2434 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะ ที่หมู่บ้าน ที่หมู่บ้าน 8 ตำบลบางโทรัต อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อุบาสกเจิมคุณาบุตรเป็นบุตรคนที่สองของนายแพรและนางนุ่มคุณาบุตรมีพี่น้องร่วมบิดามารเดียวกัน6 คนดังนี้ 1. นางสาวเจือคุณาบุตร 2. อุบาสกเจิมคุณาบุตรหรือสานุศิษย์เรียกท่านว่าพ่อบรรทูลสิงห์ 3. นางเจียม 4. นายแถบคุณาบุตรโยมพ่อของหลวงพ่อเกตุมดี 5. นายพ้องคุณาบุตร 6. นายยอดคุณาบุตร อุบาสกเจิมคุณาบุตรเมื่อสมัยเป็นเด็กมีนิสัยละม่อมละไมสงบเสงี่ยมน่ารักใจคอเยือกเย็นใครจะว่ากล่าวให้ กระเทือนใจอย่างใดก็วางเฉยนับเป็นผู้เยาว์ที่มีขันติความอดกลั้นต่ออารมณ์ ได้อย่างน่าประหลาด เมื่ออายุท่านได้11 ขวบบิดามารดาได้พาไปนมัสการหลวงพ่อเพชร เจ้าวาดวัดตรีจินดารามวัดสามจีน ที่จังหวัดสมุทรสงคราม และได้ฝากตัว ให้เป็นศิษย์วัดเรียนหนังสือเพราะสมัยโน้นยังไม่มีโรงเรียนประชาบาล ดังนั้นเด็กๆลูกชาวบ้านจึงต้องไปเรียนหนังสือกับพระสงฆ์ องค์เจ้าตามวัดต่างๆเรียนหนังสืออยู่กับหลวงพ่อเพชรได้2 ปีเศษจึงได้ย้ายไปเรียนขั้นสูงขึ้นกับหลวงพ่อสมุเทศ วัดใหญ่บางบ่อจังหวัดสมุทรสาคร เรียนอยู่1 ปีอายุได้15จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรเจิมคุณาบุตร หลวงพ่อสมุเทศเห็นว่าสามเณรเจิมเป็นเด็กดีมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าเพื่อนจึงคิดจะสนับสนุนให้เล่าเรียนสูงขึ้นไปอีก ดังนั้นจึงแนะนำสามเณรเจิมให้ไปเรียนต่อขั้นสูงกับพระมหาทองดีที่วัดบางพลีใหญ่ซึ่งอยู่ทิศเหนือบ้านเกิดขึ้นไปอีก ตำบลหนึ่งเดินไปไม่ไกลมากนัก สามเณรเจิมคุณาบุตรได้เรียนบาลีและหนังสือของกับ อาจารย์มหาทองดีอยู่5 ปีจนอายุครบ20 ปี บิดามารดาจึงจัดการอุปสมบทให้เป็นพระภิกษุที่วัดบางพลีใหญ่นั่นเอง โดยมีหลวงพ่อนินวัดตึกสมุทรสาครเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเทศและหลวงพ่อนิด วัดใหญ่บางบ่อสมุทรสาครเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อบวชแล้วพระภิกษุเจิมก็ได้มาอยู่สำนักสงฆ์บางโทรัตตามคำนิมนต์ของญาติโยม เพราะสำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่ใกล้บ้านญาติพี่น้อง สำนักสงฆ์นี้โยมบิดามารดาของพระภิกษุเจิมเป็นผู้สร้างขึ้นด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ตอนที่พระภิกษุเจิมมาอยู่สภาพของสำนักสงฆ์ร่วงโรยทรุดโทรมเต็มที เพราะสร้างมานานแล้ว กุฏิ ก็โยเยแทบจะพังวิพังแหล่มีพระอยู่2-3 รูปเท่านั้น ดังนั้น พระภิกษุเจิมจึงได้เริ่มปฏิสังขรณ์สำนักสงฆ์ ให้มีสภาพดีขึ้น อยู่มาได้3 พรรษา พระภิกษุเจิมก็ได้ ดำเนินการขอพระราชทาน วิสุงคามสีมาได้สร้างพระอุโบสถขึ้นเป็น แบบเรือนไม้เตี้ยๆและซ่อมบำรุงกุฏิศาลาตลอดจนเสนาสนะให้ดีขึ้นเป็นวัดโดยสมบูรณ์ อุบาสกเจิงคุณาบุตร ท่านเป็นผู้ทรงอภิญญามุ่งบำเพ็ญบารมีโพธิสัตว์ปรารถนาพุทธภูมิ ท่านได้เคยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระบรมธาตุเกตุมดีที่วัดเกตุมดีตำบลบางทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครมีใจความดังนี้ ครั้งเมื่อพระองค์เสด็จรับขันธปรินิพพานได้ประมาณ218ปี พระเจ้าโศกมหาราชเจ้าผู้ครองนคร ปาตลีบุตรได้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกเป็นครั้งที่สอง พระอรหันต์ นามว่า พระโสนะและพระอุตระ เข้ามาเผยแพร่พุทธศาสนาถึงเขตสุวรรณภูมิคือจังหวัดนครปฐมในปัจจุบัน เมื่อประชาชนมีความเลื่อมใสมากขึ้นท่านจึงก็ได้นำเอาพระบรมธาตุสร้างเป็นวัตถุเจดีย์เพื่อให้ประชาชนกราบไหว้บูชา ต่อมาเจ้าเมืองซึ่งผลัดเปลี่ยนเวียนกันหลายพระองค์มีความเลื่อมใส ก็อยากได้วัตถุที่เป็นหลักฐานในอินเดียมาประกอบให้คนเคารพยิ่งขึ้น เช่นธรรมจักรซึ่งสลักด้วยหินขนาดใหญ่กว้างประมาณ1 เมตร และพุทธรูปหินขาวเป็นต้น การนำสิ่งของมาสมัยนั้นต้องบรรทุกมาทางเรือ เป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งไม่สามารถ แล่นไปเข้าสู่เมืองนครปฐมได้ <coughs> ในเรือก็นำเรือเข้ามาจอดในอ่าวทะเลน้ำวนใกล้ๆเขตองค์พระบรมธาตุที่วัดเกตุม วดีนี่แหละ ในสมัยกันโน้นอ่าวนี้เป็นอ่าวดินโคลนลึกมากกว้างเข้าไปถึงวัดดอนยายหอมแต่ต่อมาก็ตื้นเขินออกมา เรื่อยๆเพราะเป็นอ่าวที่มีลักษณะน้ำภายนอกไหลผ่านวนเข้าได้ ได้นำเอาดินเลนและสิ่งของต่างๆเข้ามาด้วย จึงทำให้อ่าวนี้ตื้นเขินเร็ว แม้ในปัจจุบันนี้ทะเลส่วนนี้ปรากฏว่าพื้นดินได้งอกออกไปในทะเลปีละ 2-3 เมตร ตลอดมาครับ <coughs> ก็เรื่องราวคงจะเอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยต่อเอาเที่ยวหน้านะครับก็ท่านผู้ฟังที่สนใจนะครับเรื่องราวของตายแล้วไปไหนและเรื่องราวต่างๆที่ได้ลงบันทึกหรือว่าได้ออกรายการนี้ไว้ เราได้บันทึกใน Website Lokthip .net ท่านสามารถจะเปิดไปฟังทบทวนได้นะครับก็ติดตามครับสวัสดีครับ